ส่วนอาริฟุตบอลสาขาสยามสแควร์ซอย 6 ตอนนี้กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นการฉลองครบรอบ 16 ปีด้วย อาริฟุตบอลสาขาสยามสแควร์ครับ กลับมาเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการ พร้อมโฉมใหม่ที่ยกระดับประสบการณ์สำหรับแฟนบอล และผู้หลงใหลในเกมลูกหนัง สัมผัสความพิเศษได้แบบทุกมิติ ในวาระที่อาริฟุตบอลครบรอบการก่อตั้ง 16 ปีนี่นะครับ ได้รับเกียรติจากคุณขจรเจรวนนท์ประธานสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็มีอดีตทีมมีนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับอย่างชนาธิปสรงกระสินธ์
ค่ะ นี่
วีระเทพป้อมพันธ์
ค่ะ
ปฏิวัติคำไหม
อืม
บดินทร์ผาลากฤษดากาแมน เอกนิษฐ์ปัญญานะครับ ก็นี่เป็นนักเตะทีมชาติไทยที่เป็นอาริพรีเซนเตอร์รวมถึงอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังเมื่อสักครู่เราเห็นดัสกรทองเหลาไว้นะ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็มาร่วมงาน
นะคะก็เนืองแน่นนะคะก็คนดังแล้วก็นักเตะชื่อดังไปร่วมงานกันนะคะภายในร้านเนี่ยเขารวบรวมสินค้าจากแบรนด์กีฬาชั้นนำของโลกทั้งเสื้อสโมสรทีมชาติไทยทีมไทยและก็ทีมต่างประเทศด้วยรวมถึงยังมีอุปกรณ์เสริมต่างๆนะคะพร้อมกับโซนpersonalization นะคะมีบริการปรับแต่งสินค้าส่วนตัวด้วยถ้าคุณซื้ออุปกรณ์หรือซื้อเสื้อเนี่ยคุณจะไปปักสกรีนเลเซอร์บนอุปกรณ์ได้เลยนะคะ
ใช่ ใช่ เคยซื้อรองเท้าแล้ว เหมือนใส่ชื่อตัวเองไป
ค่ะ
เขาทำให้ได้
เขาไม่ขาย
<laughs> ให้เป็นจะได
เขาบอกคือใครชื่อใคร้
ใส่ชื่อตัวเองไปกลัวไปวางไว้แล้วเดี๋ยวจำไม่ได้
ค่ะก็ถ้าคุณอยากจะมีอุปกรณ์กีฬามีเสื้อกีฬาที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวก็สามารถไปใช้บริการได้นะคะ
ครับ กลับมาให้บริการแล้วนะครับสาขาสยามสแควร์ซอย
ค่ะ
6